แต่ดูหนิงแกะตัวนี้ แป๊บนึงนะ โอ้โห แป๊บนึงนะ ตัวนี้ไข่เยอะมากโอ้โหเกือบทิ้งแล้วเกือบแล้วเกือบทิ้งแล้ว
แกะยังไงเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
โอ้โห อูนี่เขาเรียกอะไรนะ
อูนิ
ไม่เชื่อ อืม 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 อร่อยมาก <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
มีนี่ต่างหากป้าชิ้นนี้เลย อืม จริงๆ plan นะครับผม ตอนนี้จริงๆผมต้องอยู่ที่ camping อยู่นะแต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันลมที่ไป camping แรงจนทำให้เต็นท์ผมพังเลยเนี่ยลองดูรอดูสภาพเต็นท์ผมจะใส่รูปไปดูคือเป็นสถานที่สวยมากกลายไปทำคลิป camping สวยๆเลยต้องเปลี่ยน plan วันนี้พามาชูมาแบรี่ เป็นเมืองเล็กๆสวยงามมากมีร้านโดนัทเมื่อกี้แบบร้านดังเลยถ้าใครมาถึงต้องมาลองแล้วจะพามาชูมาเที่ยว park ใหม่
แล้วมันก็พักใหญ่มาก
โอเค
South Coast
ได้เลิกมา park นี้สักทีเขาบอกว่า park นี้มันใหญ่มากเด็กๆชอบ ตอนที่ผมเป็นเด็กจำได้เนาะแบบไปสนามเด็กเล่นทีนี่แบบ park สนามเด็กเล่นนี่ก็แบบโอ้โห มีแต่เด็ก ขี้ยานิดนึงไปนั่งกันเต็มเลยไม่กล้าเล่น เขาเรียกอะไรอะ park ตรง park อนามัย มันอะไรเขาเรียกอนามัยเหรออะไรจำไม่ได้แล้วอะคือเมื่อวานอะเสียใจมากที่ต้องกลับบ้านก่อนเวลาอันควรเพราะยังเสพบรรยากาศ camping ยังไม่เต็มที่เลยแต่กะจะกลับไปที่ตรงนี้ใหม่เพราะแบบมันสวยมากมันแบบริมน้ำริมอะไรยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปเพราะยังมั่ว set up เต็นท์อยู่พาเบลไป camping ครั้งแรกด้วยไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองแต่มีลูก้านะมันลำบากนิดนึง
แล้วก็ครั้งแรกของลูก้า
ใช่โอ้ย park ใหญ่มาก <laughs> โอ้กว่าจะปีนขึ้นมาได้เมื่อกี้ กลัวความสูงมาก <laughs> เล่นก็ทำดีมากเลยอะ อยากย้อนไปตอนเป็นเด็กมาเล่นแบบนี้ หมู่บ้านแถวนี้สวยจังเลยอ่ะ อยู่ตรงข้าม park เลย park แถวนี้นะครับให้คะแนน10เต็ม10เลยทำดีมากโอ้โหแถวบ้านผมพื้นที่มีให้ทำเยอะนะแต่ว่าเขาไม่ทำ park ดีๆแบบนี้เป็นอะไรเป็นเพราะอะไรไม่รู้หรืองบประมาณของแต่ละเขตแต่ละ suburb ไม่เท่ากันมั้ง
ป๊า
ครับ
Maybe ไม่มีคนเยอะ
อ๋อโอ้ที่นี่ก็คนเยอะเด็กเยอะมากนะ แถวบ้านผมมี countryside นะแบรี่นี่จะ countryside กว่าอีกจะแบบออก ชนบทกว่าแต่บ้านรู้สึกว่าบ้านจะดูดีทุกหลังเลยแถวนี้ แต่มันจะผ่านฟาร์มมาเยอะกว่าถึงตรงนี้ชอบนะแต่แถวนี้มันจะหนากว่าแถวบ้านผมอีก แต่ข้อดีของแถวนี้ก็คือมันจะขับไปนิดนึงก็ถึงทะเลละ มันจะอยู่ระหว่าง ชอบ ลองมาเที่ยวดูครับป้าจะหยิบแว่นค่ะป้าไม่หยิบแว่นนะป้าถ่าย คลิปไม่ได้ค่ะถึงบ้านแล้วครับผมโอ้
ป๊ารู้ไหมไม่เกี่ยวป๊าฟิลมันนั้นนะ
ลม ฟิล์มอะไรคะฟิล์มเมื่อกี้เหรอ
ที่ ใช่ที่ป๊าบอกถ้าป๊าใส่แว่นไม่ได้ ป๊าถ่ายคลิปไม่ได้
อ๋อเหรอฟิล์มได้เหรอ่
ใช
ใช่โอเค วันนี้ครับผมไปได้ หอยเม่นมา ไม่ติดสักทีรอบนี้ ผมไปได้หอยเม่นมาเพื่อนฝรั่งเอามาให้ลองกินเดี๋ยววันนี้ผมได้มา6ตัวคือใจจริงแล้วอ่ะไม่กล้ากินคนเดียวผมกลัวมันมีพิษผมเลยชวนเดเบลมากินด้วย เพราะถ้าเป็นอะไรอ่ะได้มีเพื่อนตาย เดี๋ยวมาลองกินดูกันหุงข้าวญี่ปุ่นไปละ
ถ้าปลาโดนหลังลูกปอกเงี้ย
กลางกันหลังบ้าน แล้วก็มีลูก้าด้วย เดินเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ จากที่ผมบอกแล้วครับผมพยายามโน้มน้าวจิตใจเบลให้มันซื้อ four wheel drive ตอนนี้มันใกล้จะได้พราโดแล้วครับผมเดี๋ยวรอดูสำเร็จหรือเปล่า ตัวแบบ ใหญ่มากถ้าคนติดตามผมมาตลอดจะรู้ว่าผมเคยไปฮันนีมูนเบย์ใช่ไหมแล้วก็กะจะลงไปจับ lobster แต่ตอนนั้นเนี่ยทะเลไม่เป็นใจก็เลยต้องยกเลิกไป คนคนเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็เอาหอยเม่นมาให้ผมเพราะวันนี้เขาเพิ่งไปดำน้ำมา ผมรอที่จะไปดำไม่ไหวละตัวใหญ่มาก นี่ดูหน้าผมตัวเท่านี้เลยอ่ะ เดี๋ยวมารอดูกัน ว่าจะแซ่บหรือเปล่า เดี๋ยวเราให้เบลกินก่อนนะครับตัดตรงๆเลยแล้วกัน ลูก้าระวังกระเด็นเข้าตาลูก
ไม่เคยเห็นตอนเขาแกะเลยนะ
แข็ง
ไม่
นิดเดียวเองอะ
นิดเดียว
กินได้นะ
ตอนเนี้ยเหรอ เราคิดยังไงอะแกงขี้อย่างเงี้ย
ลองไหมเบล อันนี้แทบจะไม่มีเลยนะ มันเม่นเดียวกันหรือเปล่าอ่ะ
อูนี่นะ
อูนี่ take two นะครับผมลองดูสิ เยอะอยู่นะ ตอนนี้เบลไม่กล้าลองนะครับผมขึ้นไปแล้ว มันไม่ฟูเหมือนหอยเม่นญี่ปุ่นนะ โอเคอยู่ เบลกินเปล่า
แสงมันจ้าเกิน
ไม่อะไรจริงมันย้อนแสงนะ เหมือนปะไม่นัวเนาะ
ไม่นัวเท่า
แต่รสชาติได้อยู่ หรือเปล่า
ได้พอได้
ได้อยู่นะ ใครที่
ได้ไหม
อยากกินใช่ไหม ใครที่แบบอยู่ออสเตรเลียแล้วแบบไปเคยจับพวกนี้มีความรู้พวกนี้ บอกผมหน่อยได้ไหมครับผมไม่ชัวร์จริงๆไม่รู้เรื่องเลย เขาบอกว่ากินได้ผมก็กินนะเนี่ย เอาเป็นว่านะครับผม ชี้ตรงนี้นะเดี๋ยวเรากิวตับกินดีกว่าง่ายๆถือว่าเฟลนะ รสชาติไม่ขนาดนั้น คิดไว้คือแบบฟูๆแน่นๆเลย นี่อาจจะเป็นแบบอีกพันหนึ่งก็ได้ มี6ตัว
กินดูลูกด้วยนะ
ไปดูหนิงแกะตัวนี้ แป๊บนึงนะ โอ้โห เก่งเอามือเปล่าๆโชว์แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ตัวนี้ไข่เยอะมากโอ้โหเกือบทิ้งแล้ว เกือบแล้วเกือบทิ้งแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห อูนี่เขาเรียกอะไรนะ
อูนี่
อันนี้เด็ดเอาให้ไปอันนึง โห
กับข้าวนะ
นี่ข้าวไว้กินกับเนื้อ อร่อยนะ
อร่อย
อืม
อันนี้ตัวดีเนาะตัวนี้
โอ้โหโชคดีที่แกะนะเนี่ย
เนื้อหวาน
นี่เตาบาร์บีคิวของเรา ตับเริ่มได้แล้วตับเริ่มได้แล้วโอเค อีกตัวนึงน่าจะมีเยอะเหมือนกันนะ
มีอยู่สองตัวที่เห็นไข่มันโผล่มาข้างบนอะ
อันนี้ก็สวย สรุปสองตัวแรกที่แกะไม่มีนะครับ แ
It's oyster
ต่
Not oyster อูนิ
สองตัวหลังนั่น
Uni.
อันนี้มาชูอยากกินลูกเสียง
อันนี้เม่นทะเลลูก
Badu.
โอ้อะไรคะ
Handprint.
นะฮะวันนี้เด็กข้างบ้านเด็กจีนข้างบ้านฮัลโหลเฟรดี้
มันมียังไม่กล้าเลยเนี่ย
น่าเกลียด
ให้กินอันนึง อย่างที่ทุกคนเคยรู้นะครับว่าข้างบ้านผมเด็กเต็มเลยฝั่งนู้นนี่เสียงดังลั่นเลย นี่มีสองคน ไอตัวน้อยคนหนึ่งอีกโอ้โหเต็มบ้านเลย ลูก้าครับ ลูก้าเอ้ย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 
มีค้อนแล้วอ่ะ
เปียก มีกางเกงเปลี่ยนปะมี
เออเป็นชุด งั้นแหละไม่เป็นไรหรอก แป๊บเดียว
ง่วงแล้วเหรอเราง่วงแล้วเหรอไปนอนไป
กลับ
ไปนอนไปมาช่วยเหลือ
โอเคไหมโอเคไหมคะ อร่อยไหมคะ กินไม่จบไม่สิ้นกินไม่เลิกเลยคะ
ครับลูก
หยิบสิคะ ก็เอาไข่เปล่า